สมุนไพรกวาวเครือขาวตราหมอเส็ง ไม่มีสารเคมี ไม่มีกลูตาไทโอน ไม่มี whitening ไม่มี AHA หรือสารคอลลาเจน เป็นสมุนไพรธรรมชาติ 100%
ถามว่าความสวยจริง ๆ แล้วมาจากที่ไหน ดิฉันว่าต้องมาจากธรรมชาติค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเส็ง สกัดจากกวาวเครือขาว ซึ่งเป็นสมุนไพรแท้100%ไม่มีสารเคมีเจือปนเลย จึงทำให้ปลอดภัย ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ตัวกวาวเครือขาวเนี่ยมีคุณสมบัติรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุล ซึ่งจะช่วยให้กระฝ้าแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำหายไปทำให้ผิวขาวใสก็ช่วยทำให้อกตึงอกสวยอีกด้วยค่ะ แค่รับประทานวันละขวดเพียง1อาทิตย์ นอกจากผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลและยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเส็งมีทั้งสมุนไพรดื่มบำรุงร่างกายและครีมบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเสง
สนใจติดต่อที่หมอเส็งเซ็นเตอร์ อำเภอท่าตูม คุณนิชาภา 087 964 5870 ดีเจอาตี 082 143 9126 และคุณณัฐวุฒิ 088 358 1017 หมอเส็ง มหัศจรรย์แห่งสมุนไพร ก้าวไกลสู่สากล
ห้วย มันก็ต้องสวยไว้ก่อน จะมีกินหรือไม่มีกิน
ยาน้ำสมุนไพรว่านชักมดลูกสูตร 3 กลิ่นผลไม้รวมตราหมอเส็ง สำหรับสุภาพสตรีที่ประจำเดือนมาไม่ปกติ ใช้แทนการอยู่ไฟ ช่วยขับน้ำคาวปลา ช่วยทำให้มดลูกเข้าอู่ กระชับ ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ขาวใส มีน้ำมีนวล
ห้วย มันก็ต้องสวยไว้ก่อน จะมีกิน
สนใจติดต่อที่หมอเส็งเซ็นเตอร์ อำเภอท่าตูม คุณนิชาภา 087 964 5870 ดีเจอาตี 082 143 9126 และคุณณัฐวุฒิ 088 358 1017 หมอเส็ง มหัศจรรย์แห่งสมุนไพร ก้าวไกลสู่สากล
ศิลวันแฟชั่นต้องมาก่อน
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คุณรู้ไหมครับว่าการล้างหน้าคือขั้นตอนสำคัญในการดูแลผิวหน้าของเรา ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็ดูแลผิวหน้าได้ด้วยขั้นตอนง่ายๆครับ เริ่มจากล้างหน้าให้สะอาด แต้มครีมมุกทองตราหมอเส็งที่หน้าผาก แก้มทั้งสองข้าง จมูก คาง เกลี่ยให้ทั่วใบหน้า นวดคลึงเบาๆ ทิ้งไว้ 15-30 นาที แล้วล้างออก จากนั้นให้บำรุงผิวด้วยครีมทั่วไปที่คุณใช้อยู่ตามปกติครับ
คุณผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณบนใบหน้า ทั้งสิวฝ้าใบหน้าด่างดำหมองคล้ำรูขุมขนใหญ่ ไม่กระชับ ก้านแห้งทาแป้งไม่ติด ถ้าท่าน อยากได้ผิวหน้าขาวใสภายใน 7 วัน 7 วันเท่านั้นนะครับ โทรมาคุยกับผม
จะมีกินหรือไม่มี
มุกทองตราหมอเส็ง เป็นสมุนไพรล้วนๆ ไม่มีสารเคมีอื่นเจือปน เป็นครีมสมุนไพรที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับผู้ที่มีใบหน้าหมองคล้ำ จุดด่างดำ ฝ้า กระ หน้ามัน หน้าแห้ง รูขุมขนกว้าง ทาแป้งไม่ติด มีรอยเหี่ยวย่น สนใจติดต่อที่หมอเส็งเซ็นเตอร์ อำเภอท่าตูม คุณนิชาภา 087 964 5870 ดีเจอาตี 082 143 9126 และคุณณัฐวุฒิ 088 358 1017 หมอเส็ง มหัศจรรย์แห่งสมุนไพร ก้าวไกลสู่สากล
มา ให้สวยตาไว้ก่อนจะมีกินหรือไม่มีกิน